อืม นี่ รถรถดินด่วนนะครับนี่ยังไม่ ยังไม่เสร็จเลย เนี่ยอุปกรณ์แต่งอุปกรณ์แต่งทุกวันนี้ก็แพงนะ
ไปมึงจะไป
บอกเลย
ก่อนแต่งเพลง
แพงแพงมากนะครับ
ใจจริงก็อยาก
ถ้าคนเล่นรถน่ะจะรู้นะครับผมนะครับคนเล่นรถจริงๆนะครับนี่จะรู้
เจ็บตาแล้ว เจ็บตาแล้วกูอ่ะ
ผมบอกเลยว่าแพงนะขนาดผมยังประกล้าศซื้อไซส์นะครับเออ นะครับ ผมมีเงิน <laughs> นะครับ
เบียดนี่เธอเลย
นี่อุปกรณ์แต่งนี่
และวิ่งเชียงไปที่
กระจกนี่ก็บ่แม่นถึกๆนะครับผมนะครับบ่แม่นเล่นๆเด้อ
ใช่ใช่เนาะ
แม่นธรรมดานะครับ
เพราะว่านี่ไม่โยกแล้วเนาะ
เนี่ยผมผมนอนนี่นะครับผมนอนนี่
เออไอ้นี่
นอนสองคืนนะครับ นอนสองคืน สามสามวันสองคืนเนาะนะครับ
ก็อยากให้ลูกน้องตะเกมาช่วยบ้าง
ก็ทำเอง
มากูจะคุณรู้ฝังแม่คนละคนละคนเลยกู
ตาแก่ทำเองเลยนะ ตาแก่อันทำเองนะครับ นะครับ ก็ เมื่อก่อนเคยอยู่หมู่บ้านนี้นะครับผมนะครับ ก็เห็นกันอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ผมก็จำไม่ได้แต่ว่าเสี่ยอันนี่
แล้วอยู่ดีๆก็มาสตาร์ทเครื่องให้มันร้อนผมจะจับยังไงเลยทีนี้
จำได้ ยี่ซ้ำนะ
เจอกู เออตั้ง
ดูอ่ะ นี่ ท่อหนึ่งนี่ไม่ใช่ทำทำง่ายนะครับนี่สองสามคนนะ จับ กว่าจะช่วยกัน
จะหามุมได้กว่าจะเข้าตรง
ครับนั่นแหละกว่าจะเข้าทรงนะครับผมนะครับดึกดื่นค่ำคืนสองสามทุ่มยังไม่ได้หลับได้นอนนะ
สู้เพิ่ม
นี่คือช่างสีนะครับผมช่างสี นะครับแลบสีของเรานะครับ เป็นไงล่ะนะครับ นี่คือเจ้าของรถครับเสื้อสีสีน้ำเงินนะครับ
ทีมงานนี้ทีมงาน
สีฟ้า
กลางวัน กลางวันนอน
กลางวันนอน <laughs> กลางคืนดีด
อะไร
ใครเชื่อแบบนี้ทำไมมันหลุด
อ๋อ
เวียน้ำเชี่ยม
เป็นแนวนั้นเนาะบ้านนี้เนาะ
ใช่
เออได้พรุ่งนี้แล้ว
นี่ครับก็ จะเชื่อมนะครับคอนะครับ
ไปถือไว้
ตัวนี้
หนูยังไม่รู้เลยยังไม่ได้เชื่อมเลย เชื่อมเองนี้เองเอาเอามาทำไม ไม่อยากใช้ อย่าเหมือน
นี่
สวยจะนับทำไมก็อยู่มาจับอันนี้เวียกันเอาเนาะ
นี่ครับดูการเชื่อมครับนี่ คมชัดนะครับ เราจะได้เห็นทุกมุมนะครับการทำงานนะครับ นี่ ตีหนึ่งตีสองแต่เรา เราก็
ชื่อชื่อ
เราก็ไม่ได้ถ่ายถึงตีหนึ่งตีสองขนาดนั้นนะครับผมก็ง่วงเหมือนกันนะครับง่วงเหมือนกันนะครับ
บอกจอคุณไป
เดี๋ยวพี่อันแกก็
สแม็กอันนี้ไปนอนไม่อยู่เป็นเพื่อน
นั่นแหละ ง่วงนอนครับผมนะครับ
ไม่รู้ยังเห็นได้ยัง
เห็น
นี่
เห็นเห็นเห็นเขาเล่นทิกตอกตรงนี้แหละอยู่คนเดียว
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ซื้อนะครับนี่ทำแบบ
ซื้อไปแล้ว
ทำกับกับมือนะผมบอกเลย ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรครับ ก็จะออกมาเป็นผลงานชิ้นหนึ่งนี่
ครับ
มันไม่ใช่
ครับอันนี้ถ้าบางคนเชื่อมไม่เป็นนะครับ
เรื่องหมูหมู นั่นแหละ
ถ้าคนบางคนเชื่อมไม่เป็นก็แบบนี้
นั่นแหละ
ไอ้
เฮ้ยก็แล้วแต่
<laughs> ยับนะ
เดี๋ยวไม่เวียนเกี่ยวนี่ไม่ติดเหี้ยอย่าง
นี่ครับ
เออโควิดแล้ว
เลย
อันนี้เรา
ติดแล้ววันนี้กูเหลือ
นี่ที่เขาบอกว่าไอ้ช่างประกอบ
<laughs>
จะเขาเป็นยังไงคุณเชื่อมไงเนี่ย ที่มึงถ่ายลง
ยอม
TikTok ใช่ไหมล่ะ
ยับนะ
ว่าไงช่างประกอบ
อืม อยู่ด้วยกันแบบ ครอบครัวนะครับผมนะครับ
ช่าง โป้ให้ผมหน่อย รูเนี่ย
<laughs> โป้ทายอมเลยยับนะ
ไม่ต้องใช้
เนาะ โอ้รูขนาดเนี้ย
เด็กใหม่ไม่ต้องใช้นะครับ นี่
โอ้ดู นี่เป็นไงฝีมือไหม
ไม่เสียแรงที่สอนไป
สุดยอดครับผม
เออนี่กูจะต้องฝึกเครื่องนี้เว้ย
เดี๋ยวไปดูไฟรถเรานะครับผมนะครับ
เครื่องอะไรติดตั้งไป
ยังไงคันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่
ได้เลยอ่ะ
สิบเจ็ดนะครับผมนะครับ สิบเจ็ดน่าจะได้ออกนะครับ เจ้าของรถก็นี่ครับ รอครับผมนะครับ นี่รถเราก็ จะสเต็ปเดินหอบนิดหน่อย นะครับ ในการทำงานเนี่ยไม่มีใครหลับใครนอนนะครับผมนะครับไม่มีใครหลับใครนอนนะครับ อยู่แบบ โอ้ ตาค้างด้วยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ ดูไฟ เป็นไงล่ะจัดให้ผม ช่าง เออช่างจันเจ้านะครับผมนะครับ จัดให้นะครับผมนะดึกดื่น สายดีดอีสานใต้ครับผมนะครับ นี่ไง นะครับ
อันนี้มันไม่ติดหรอกข้างหลัง
ฮะ ไฟลีไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่ติดหรอ
นี่มีมีสวิตช์ดีแยกไหม
ฮะแบบตัวลูกนะ ไม่มีพี่ คือเปิดติดก็ติดหมดเลย
เมย์ตัดสายไปโดนตรงไหนกัน
สายดีดอีสานใต้ครับผมนะครับ ก็จะได้หลับได้นอนนะครับ ดึกดื่นลูกเมียก็ไม่ได้ไปหานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มงานตัวแม่นะครับนี่ผ้าใบผมก็คุมแล้วนะครับผม ของ เอส พี นะครับผ้าใบของสีคิ้วนะครับผม แต่ตัวตัวลูกนี้ยังไม่ได้คุมนะครับเพิ่งเชื่อมเสร็จไป เมื่อเย็นนะครับผม นี่คือการลองรถครับลองรถลองไฟนะครับคัน คันสีน้ำเงินนั้นก็ดู ช่างเขาทำแบบ ดึกจริงๆนะผมยอมรับเลยผมนอนนอนหลับอ่ะเออ ตื่นมาน่ะตีหนึ่งตีสองยังเห็นทำอยู่อ่ะแน่นอน <coughs> ยอมรับยอมรับนะครับ อ่ะยังไงคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามา ติดตามนะครับเข้ามาดูนะครับเข้ามาชมกันนะครับผมจะถ่ายรถบรรทุกให้ดูครับ เรื่อยๆครับผมนะครับ เดี๋ยวไฟ เห็นแก อยู่แบบว่านะครับเป็นครอบครัวนะครับผม ลูกน้องก็เท่าแก่นะครับอยู่เป็นครอบครัวดีนะครับสนุกสนานครับผมทำงานจะได้ไม่เครียดนะครับผม นะครับโอเคเลยนะครับ สุดยอดครับ อ่ายังไงก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับแม็กคันเร่งจมนะครับผมนะครับ อันนี้เราก็ มาให้ช่างไฟนะครับ ทำไฟให้ด้วยนะครับแล้วก็บะอีกพรุ่งนี้น่าจะ เอ่อเสร็จนะครับผมนะครับอันนี้ก็ สามทุ่มแล้วสามทุ่มสี่ทุ่มแล้ว เนี่ยช่างแบบสุดนะครับผม เฮ็ดรถแบบว่า เช้ายันมืดนะครับผมตื่นเช้า ทำงานดึกนะครับผมนะครับ โอ้ มันอย่างน้อมานี่ไปเผาปลาอ้อย บ่ไหวแล้ว ไอ้เป็นไงล่ะ นี่นะครับ มันต้องแบบว่า นะครับสุดนะครับผม เออ เป็นไงล่ะ อันนี้ก็คือไล่เทอร์โบนะครับผมนะครับไล่เทอร์โบ
เออพอดีแหละ มีแรงมาแล้วกัน
เออฮอนดีเลยว่ะงั้นต้องจัดแล้วสามซีซีห้องนี่
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้นะเจ็บตาแล้ว
เบิ่งทอ
เอาวะเดี๋ยวบอก
ฮะ
ได้เอาตำแหน่งมาดูได้ใช่ไหม
อ๋อ
อะไร
เนี่ย
มา
สองสามทุ่มไม่ได้นอนนะครับผมเนี่ยมัวแต่ทำรถครับไม่ได้กลับบ้านด้วย
ไม่ ไม่กิน ไม่จะไม่กินมาเลย
เดอะอย่างเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ไปแล้ว
โอ้ นั่นเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านนะครับ
อยู่กับพี่ถ้ามาอูนี่ก็ต้องอยู่นาน
ครับแน่นอนดู พี่อันนี้สู้ครับสู้สู้
ไอ้ห่าเลย
สู้จริงนะครับ
ถ้าไม่ออนถ้าไม่นอนอุ่นเนี่ยจะ
สองสามทุ่มเมื่อคืนก็ทำ แกทำถึงประมาณตีสองนะครับ เมื่อคืน สู้จริง
ตีสองเกือบตีสาม
ตีสองเกือบตีสามนะครับผมตื่นมาลุกขึ้นมาเห็นแต่ยังก็แก๊กก็แก๊กตรัดตรัดอยู่เลย
ไอ้ที่ทำอ่ะสองทุ่ม
ยิงน็อตอยู่เลย ดูตัวสาบตา
รีบหาของไว้หาไม่พูดว่าไอ้ไอ้
พูดโอ้ย
หานี่
แจ๋วเลยครับ
สมัยมาอยู่อูถึงจะรู้ว่า
นั่นแหละ
ผมทำยังไงวันวันออกนั่นออกนี่ออกนั่นออกนี่ไป
โอ้ นั่นแหละ คือ
บางทีลูกค้า
ผมมานอนผมเห็นเอ้า
เฮ้ยไม่คิดไม่เห็น
ลูกค้า
นั่นแหละ
ลูกค้าก็ไม่คิดว่าคิดว่าเราอยู่สบายว่าไม่ได้เร่งรถอะไรให้เขานะบางที
นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นโอ้นอนผมนอน
ก็ดูอ่ะมี
ตื่นเยี่ยวมายังเห็น
ลูกน้องไม่มีมาช่วยเลย
นั่นแหละ
นู้นได้เจ้าของรถช่วยยัง
ดู
เหลือ
ตอนนี้ต้องให้
เหลือแต่ภูเขา
แน่นอนครับผม
ช่วยไม่จริงไม่มีเหรอ
ไม่จริงอยู่ไหนวะ
กว่าจะได้รถแต่ละคันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมนะครับ
เอ้า ดูท่ออ่ะกว่าจะได้คนตั้งสามคนดูว่าเมจิกก็หาย
เฮ้ยเห็นว่าไม่สามวันเห็นอะไรวะ
ไม่จริงหายครับ
คืนเมื่อคืนลุกมาทีหนึ่งมามากินโค้ก
นะ
เขานั่งอยู่ตรงนี้แหละ
วะ
ไม่ดีใจมากเลยเห็นได้ยินเสียงเปิดประตูเอมาช่วยจับตังคุณใส่แล้วมากินโค้กเดินเข้านอนเฉยเลย
เข้านอนเฉยเลย
อืม เราโอ้ยต้องเติมแรงก่อนไปเติมข้าวก่อนเกือบตีสองไปกินข้าวก่อนหนูอยากรู้อ่ะ
น่ารัก หมดอารมณ์เลยครับผม นะครับ
เห็นบางเห็นบางนี่สามอัน
นี่ก็
ก็ไหนวะไม่เก็บไปไหนวะ
นี่แหละเขาเรียกว่าวัยรุ่นอู่เถื่อน
พี่อันนี่
ใครว่าอูเถื่อน
อยู่
นี่ผมอู่เถื่อน
อยู่นี่ครับหมู่บ้านนี่ครับ
เถื่อนไหน
ผมเคยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับผม
ไม่ก็บอกว่านิชยาอู่เถื่อนก็นั่นแหละ
ก็ว่าอยู่หน้าคุ้นๆนะครับพี่อันก็คุ้นๆผมนะครับ ตอนเด็กๆผมอยู่หมู่บ้านนี้นะครับผมนะครับ
เอามีจิกอะขาตั้งสี่อันไม่แถวนี้เลย
เคยมาเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรกับตานะครับ
ไอ้
ที่หมู่บ้านนี้
นี่มาเอง
ทำไมอ่ะก็เอาใส่กระเป๋าไปอ่ะ
พี่อันบอกเลยว่าคุ้นมากนะครับอ๋อที่ไหนได้โลกมันกลมนะครับผมนะครับ
ฮะ
นี่ก็ส่ง อำเภอปราสาทนะครับเจ้าของรถมาทำด้วยนะครับผมนะครับ <laughs> ลูกน้องไม่มี
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
ลูกน้องไม่มี
มาเองอ่ะ กูเห็นอยู่นะว่าสองอันอ่ะ
เครื่องอะไรแต่เสียงน่ารักนะจ๊ะ
<laughs> เป็นไงล่ะครับ
เสียง เสียงเสียงนี่
คันนี้คันนี้คันซีอ่ะสภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็คือ
ครับ
เน้นอุปกรณ์แต่งไปเราก็ขายตามสภาพบอกให้ลูกค้าเห็นตั้งแต่ตอนลูกค้าถ้าลูกค้าตกลงได้เออก็เอา
นี่ นั่นแหละ ใช่ครับผม
อ่าสเปคเนี้ยมันไม่ใช่เก้าสิบหรอกสเปคนี้มันต้องเก้าสิบสี่แล้วครับเก้าสิบสามเก้าสิบสี่แล้ว
นะครับ นะครับผม
แต่นี่คือเราขายที่เก้าสิบเพราะคันซีเราขายตามสภาพ
ใช่ ใช่ครับผมนะครับนี่อุปกรณ์แต่งนะ
บางคันมาเครื่องสวยเหมือนเหมือนดินด่วนมาเครื่องมายังสวยเทอร์โบพังก็มีเห็นไหม
ครับ